เฮ้ยแต่เมื่อกี้โดนตัวอยู่เห็นตัวใหญ่ๆโอ้นี่ไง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 
อุ้ย
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่กว่าหน้าไอ้ลิงอีก
เทียบกับ ดิ
ว้าย
เทียบกับหน้าดูดิ
ไม่เคยเห็น โอ้ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือพี่เขาอีกอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
นี่ไง
ตัวที่พี่หนุ่มจับใหญ่กว่าหน้าพี่หนุ่มอ่ะมีตัวนึงอ่ะ
ใหญ่กว่า เนี่ยขอโทษนะอย่าเพิ่งดิ้นนี่
เอาเรามาจ้างดูไหมตัวนี้
เท่าไหร่ โอ้โห ก็โลนึงอ่ะ โอ้ยชิ้นใหญ่มาก
อืม
อืม
เป็นไงวากิวไหม
เขาว่ามันแน่น
อืม
อืมอร่อย
พุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าสารพัดศัตรูวินาศสันติ
โอ้โห ติดตามอนุวัตจัดให้สู้แล้วรวยแล้วช่วย support โซเชียลช่องจริงด้วยนะครับ เด็ดทีมงานต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ารอเพราะว่า เออวันนี้เขาจะพาเราลงไปจับปลาเป็นปลาหมอยักษ์ปลาหมอใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหน
เขาบอกตัวละโล
ว้า
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลนะนี่คือน้ำจืดนะจริง
เฮ้ย โคราชด้วยโคราชบ้านเอง
โคราชโคราชบ้านเอง ชาวโคราชบอกมาดูหน่อยปลามันใหญ่มากนี่ก็เลยต้องแบบ เออเตรียมชุด แต่จริงๆเราก็อยากกินปลาปลาหมอสมัยโบราณเนาะเด็กๆอ่ะกินปลาหมอปิ้งอ่ะโอ้โหสวัสดีครับ
อุ้ยเขาเตรียมรถจะจะทำตำแหน่งให้ด้วย
เดี๋ยวขอโทษ อันนี้จะไปไหนเนี่ยไถนาเหรอหรือว่าจะ ทีมงานเขาไม่เชื่อว่าเราอ่ะ
มาดิ
มีปลาหมอตัวเท่าไหร่นะ ตัวใหญ่ขนาดเท่าไหร่นะ
อ่าอ่าแต่ ประมาณ แปดเก้าขีดตอนนี้ได้
ก็คือตัวละโล
ใช่เกือบโล
ปลา
ไม่เคยเห็นว่าแม่
อ๋อไม่เคยเห็น
อันนี้ทีมงานไม่เคยมาเขาไม่เคยแบบ
อ๋อครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครั้งแรกครั้งแรกแล้วบอกปลาหมอจริงๆยังตกใจอ่ะ เออมันเป็นปลาหมอกลายพันธุ์ <laughs> ไม่ใช่นะเพราะเราพัฒนาพันธุ์
ใช่ พัฒนาพันธุ์
เขาพัฒอ่ามันชื่อพันธุ์อะไรนะ
อ่าเป็นปลาหมอยักษ์ค่ะแต่จริงๆมันพัฒนามาจากชุมพรแหละค่ะแต่ว่าเราพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปะ ใช่ จนกลายเป็นปลาหมอโชคชัยปะ
ให้มัน ใช่
เราใช้ชื่อว่าของเรา
ใช่ปลาหมอโชคชัย
อ้าว
ปลาหมอโชคชัย
ใช่ค่ะ
ปลาหมอโชคชัยนี่
ขายดีไหม
แล้วก็ขายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ขายได้เรื่อยๆใช่ไหมเราตกลงเราขายปลาหรือเราขายเรื่อย
ใช่เรื่อยๆ <laughs> ขายปลาค่ะ
อ๋อขายปลาขายปลา
ใช่ขายปลาค่ะ
เออวันนี้เขาบอกว่ามากินปลาหมอโชคชัย
อ่าใช่วันนี้ทำ
จะได้โชคกลับไปน
ใช่
จริงแม่
แล้วทำ
ี่
จริงเหรอ
เมนูเด็ดไว้รอแล้วเออ
อืมอืมอร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่รอแล้ว
อร่อยแม่ก็ต้องบอกอร่อยสิแหม
ใช่
นี่นี่อันนี้เขาเป็นแบบมือปลาหมอมือตำส้มตำมือแซบๆมือนัวๆนี่
แซ่บ
ไปเรียบร้อย เป็ดยังอยู่ไหม ถึงเรียบร้อย เดี๋ยว <laughs> บ่อมันไม่ได้ใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ
บ่อมันเล็กๆนะ
ใช่บอกแบบจัดการง่ายๆเลยค่ะ
บอกจัดการง่ายๆ ไม่แต่โอ้โห น้ำทำไมมันเขียวอย่างนี้ล่ะ
เขียวต้อนรับพี่หนุ่ม
เดี๋ยว
อ๋อ
บ่อนี้ก่อนค่ะจะจะให้ลากบ่อนู้นเป็น
อ๋อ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 ดีดีบ่อไม่ได้ใหญ่นะ เราเลี้ยงมากี่ปีแล้วอะครับ
เออเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เขาเลี้ยงมาปลาหมอโคราชเนี่ยมาเจ็ดแปดปีแล้ว
นี่
แต่เขาดังในโซเชียลมากเลยนะ อ่าขอโทษนะ บ่อนี้น้ำเขียว บ่อนี้เขียวกว่าอีก โอ้โหยหุยแต่มันเยอะนะเนี่ย บ่อหนึ่งเรากว้างยาวเท่าไหร่อะครับ
อ่าประมาณสองงาน
อ่าบ่อหนึ่งสองงานถูกไหมครับ
สองงานสองงานกว่าๆค่ะ
แล้วในบ่อนี้มีกี่ตัว
อ่าสองหมื่นตัวลงไปสองหมื่นค่ะ
หู สองงานสองหมื่นตัว
ใช่หนาแน่นเลยค่ะ
ไอเดียทำไมเราคิดมันจะเลี้ยงปลาหมอล่ะ
อ่ามันเลี้ยงหนาแน่นได้
จุดเริ่มต้นเราคืออาชีพอะไร
อ่าจุดเริ่มต้นก็คือเกษตรกรทั่วไปนะคะปลูกข้าวปลูก
อ๋อ จุดเริ่มต้นเราก็คือชาวบ้านที่นี่ปลูกข้าวปลูกนาทั่วไปแล้วทำไมมีไอเดียคิดว่าเฮ้ยเราต้องเลี้ยงปลาหมอ
อ่าใช่ใช่ค่ะ อ่าเห็นเพราะว่ายังไม่ค่อยมีด้วยใช่ค่ะแล้วก็น่าจะขายได้ดี
อืม
ก็เลยลองมาคิดค้นดูว่าอ่าน่าจะมีรายได้ตรงนี้ได้ อะไรได้
ตอนแรกก็คือเอาปลาหมอปลาหมอบ้านหรือปลาหมอชุมพรเลย
อ่าปลาหมอชุมพรค่ะที่
ทำไมทำไมต้องเป็นชุมพรก่อนเริ่มต้น
ช่วงนั้นชุมพรดังค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไปจับพลัดจับผลูมา
อืม
ใช่พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
ทำไมอะทำไมต้องพัฒนาแบบ
ถ้าไม่พัฒนามันจะโตช้า
ชุมพรมันก็ดีอยู่แล้วนะ ถูกไหม
ใช่ใช่มันจะดีอยู่แล้วค่ะแต่เขาเลี้ยงประมาณหกเดือนไงแต่ของเราจะต้องลดต้นทุนให้ได้เพราะว่าเราจะได้แบบ
อ่ะ
save เรื่องค่าอาหารจะได้กำไรเพิ่มขึ้นมา
อืม อ่า
ค่ะ
แล้วคิดว่าเราเลี้ยงแล้วมันจะต้องตัวใหญ่ขนาดนี้ไหม
จริงๆก็ตอนแรกก็ยังค่ะ พอเลี้ยงดูไปเรื่อยมันโตขึ้นค่ะ
แล้วเอาเทคนิคอะไรที่ทำให้มันตัวใหญ่
ก็เทคนิคมีอยู่ทั่วๆไปเลยค่ะ
นี่เขาเก็บเป็นความลับ
โซเชียลอะไรใช่
เขาเก็บเป็นความลับเขาเก็บ
ใช่มีทั่วๆไปเลยค่ะหาได้จากโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรเพราะว่าความรู้มีเยอะเลยตอนนี้ค่ะใช
อ๋อ
่
เขาก็เลยมีเทคนิคไปทำของเขาทำให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
เราเลี้ยงกี่เดือน
ตอนนี้เราเลี้ยงที่สี่เดือนค่ะ
โอ้ดีดีดีลองให้อ่ะอ๋อ
แต่แต่ตอนนี้จะเป็นปลาสองเดือน
สี่ สี่เดือนก็จับได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่สี่เดือนจับได้เลยค่ะ
เฮ้ย ปีหนึ่งเราเลี้ยงได้กี่ครั้ง
ปีหนึ่งเราก็จะถัดถัดบ่อตามนี้ค่ะเป็นบ่อละเดือนเดือนเดือนเลี้ยงถัดกันไป
อ๋อ ก็คือเขาจะได้มีผลผลิตจับตลอดปี
ใช่
ลูกค้าเราคือคนที่ไหนอะไรยังไงอะฮะ
เอามีจากมาทั่วเลยค่ะจากสุรินทร์จากภาคกลางภาคอีสานเยอะเลยใช่มาจาก
เหรอ
ได้หลายเจ้า
แล้วเขาเห็นเราจากไหนอะ
ในโซเชียลค่ะ
นี่ไง นี่ก็เห็นจากโซเชียล
ใช่ในโซเชียลค่ะ
เคยแบบบ้าปลาหาอะไรมันตัวเบ้อเร่อขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกไม่เชื่อด้วยสายตานะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแบบบ้าเหรอปลาหมอเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย คิดอยู่ในใจ
ค่ะ
สูงสุดเท่าไหร่นะโลนึง
อ่าสูงสุดโลนึง
แล้วในตลาดเขาชอบแบบไหนอะแบบ
อ่าในตลาดจะชอบจะประมาณ ตัวละสี่ขีดห้าขีดประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าเลยไปก็ ไม่ต้องเป็นต้องเป็นที่ต้องการละ
อ๋อตัวสี่ขีดห้าขีดก็โอเค
ค่ะ ใช่
คือเมื่อเทียบกับปลาหมอนาทั่วไปเนี่ยมันตัวนิดเดียวถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ปลาหมอนาทั่วไปมันตัวนิดเดียว อ๋อแบบนี้ก็คือสี่ห้าขีดกำลังดี
ใช่สี่ห้าสิบกำลังดีค่ะ
แล้วขายขายยังไงขายโลเท่าไหร่
อ่า ตอนนี้อยู่หน้าบ่อที่แปดสิบบาทค่ะ
เทียบกับปลาหมอทั่วไป
ก็ปลาหมอทั่วไป
ปลาหมอทั่วไปโลเท่าไหร่
น่าจะประมาณสักหกสิบห้าสิบประมาณนี้ได้สามสิบก็มี
อ๋อเราแพงกว่าเราแพงกว่าปลาหมอทั่วไปตัวใหญ่กว่า
เยอะใช่เราแพงกว่า แต่ว่าเป็นเราเป็นราคาส่ง
อ๋อ โอ้เป็นราคาส่ง
ใช่ ราคาส่งตอนนี้ <laughs> ถ้าเป็นราคาปลีกก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะก็จะเป็นร้อยยี่ร้อยสี่หนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ตามขนาดที่เขาเอาไปขาย
โอ้ เฮ้ยไอเดียดี
ค่ะ
เหรอแล้วเราขายเป็นตัวใหญ่แล้วเราขายตัวน้อยๆไหม
ตัวเล็กก็เป็นลูกพันธุ์ปลามีขายอยู่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าใครที่อยากเลี้ยง
ใช่
อยากเลี้ยงแบบนี้ก็คือมาซื้อเป็นลูกพันธุ์ได้
อ่า ซื้อได้ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลูกพันธุ์และขายใครอ่ะเอาไปขายแถวบ้านเขาเองหรือว่าไง
อ่า ใช่ มันก็จะมีตามพื้นที่ของเขาที่เขาเลี้ยงอยู่แล้ว
แล้วเราก็สอนเทคนิคเขาเหรอ
ใช่ สอนวิธีการเลี้ยงให้เขาให้อาหารยังไงอะไรยังไง
อ๋อมันกินจุไหมอ่ะ
ค่ะ ก็กินเยอะอยู่ค่ะ อย่างหนึ่งพันตัวก็น่าจะกินสักประมาณสักสิบห้าสิบหกกระสอบ
โอ้โหอ่ะมันก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะ
ใช่ ไม่ได้ลงทุนลงทุนสูงอยู่ค่ะ
ลงทุนสูงอยู่เพราะเพราะมันไม่ใช่ปลาหมอที่แบบเออพูดง่ายๆปลาหมอบ้านนอกทั่วไป
ใช่ ค่ะ
ที่หากินแบบบุฟเฟ่แต่ของเรากินแบบว่าเสิร์ฟตรงถึงปาก
ใช่ค่ะ
อืมมีอาหารให้กินวันละกี่มื้อนะ
วันละสองมื้อค่ะเช้ากับเย็น
เห็นไหมชีวิตดีดีอ่ะมีมีอาหารให้กินวันละสองมื้อ
ค่ะ
สี่เดือนก็ไปเป็นอาหารเราแล้วเออดีดีและและอันนี้คืออันนี้แค่สองเดือนแต่วันนี้ที่ผมจะมาจับนี่คือเท่าไหร่นะ
ใช่ ใช่ อ่าสี่เดือน เดี๋ยวไปดู
สี่เดือนก็คือกำลังจับพอดี
ใช่ แต่เป็นเป็นปลาก้นบ่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น
โอ
เห็นพี่จะมาเลย
้
เอาไว้ไว้ให้ดูก่อน
กระสอบกระสอบกระสอบเอากระสอบเลยเอาอยู่ทางนู้นอยู่ทางนู้น
ใช่
อ่ะเดี๋ยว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 อันนี้คือให้ลงไปงมเหรอ
อ่า ใช้อวนลากค่ะ
อ๋อตกใจนึกว่าให้ลงไปงม ขอโทษนะจับปลามือเปล่าได้นะนี่ขิงใส่เขาอีก
เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวรอดูก่อน
มะพร้าวก็มีนะคะพี่
เกรงใจจังเลยอ่ะบิดได้นะเป็นลิงอ่ะเงี้ย
ได้ค่ะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ยเกรงใจจังเลยอ่ะ
มะพร้าวมะพร้าวค่ะ
ดูหน้า ไม่ไม่ดูหน้า ดูหน้าเยี่ยเฟิร์สดิ
ต้นไหนครับ
อันนี้ก็มัน
นู่นนู่นอ่ะต้น
ชาติก่อนอ่ะมันเป็นลิงนะ พอเห็นมะพร้าวเมื่อไหร่ในเฟิร์สหัวหู
เออเออเอามีดมาเฉาะเลย
เอออ่ะอ่ะ
เดี๋ยว จัดการไว้ให้
โอเค อุ้ยทำไมน้ำเย็นเนาะ
พี่เขาลงแล้วยิ้มมีความสุขเลยยิ้มเนี่ยแกแบบโอ้ได้ลงละเย็นสบายอย่างเงี้ย
<laughs>
จะยิ้มเลยอ่ะ
ไม่ไม่เขาติดกับโบกดีกว่าไหม เพราะว่ามันจะได้ไม่จุ่มน้ำได้ไหม ติดไม้อย่างนี้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไอ้วาลี
อ่ะโดนตัวแล้วจริง
อืม
จริงเนี่ยเตี้ยเนี่ยจับได้แล้วเนี่ย
อ่
อืม
จริงโธ่ไม่ใช่ของเล่น
า
ไหน จับโดน
อ้าวทำไมมาอยู่นอกอวนอ่ะ
หืม
มันอยู่นอกอวน
<laughs>
จริงไม่ไม่ไม่อยู่ในอวนอยู่ในอวนอยู่ในอวนโอ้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 ยไปแล้วนั่นเห็นไหม
เดี๋ยวนะใช่ไหม อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย เฮ้ยแต่เมื่อกี้โดนตัวอยู่เห็นตัวใหญ่ๆ โอ้นี่ไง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  โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใหญ่จริงนี่ ลิง
โอ้ยได้แล้ว
ดูดิ โห
อุ้ย
ลิงดูดิ
อุ้ย
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่กว่าหน้าไอ้ลิงอีก
เทียบกับ ดิ
ว้าย
เทียบกับหน้าดูดิ
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยสุดยอด
พี่หนุ่มมาไหมพี่หนุ่มขอแคบ
ดิ
โอ้
โอ้โห
ย
สุดยอดนี่
โอ้ยจ่อเลยเพราะว่าพี่จะจ่อใกล้ไม่ได้มันน้ำจะกระเด็นใส่กล้อง
โห นี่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 
อ่า
ของแท้
ของแท้
นี่ดูดิ
หืม
เฮ้ย สงสารมันอะปล่อยเหอะนี่
<laughs>
ลงหม้อ เฮ้ยแต่ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่แบบ ที่ไม่เคยแบบ เนี่ยดูดิ โห
Amazing มากไม่เคยเห็น
เราทำนานไหมกว่ามันจะได้ใหญ่อย่างเงี้ย
ก็ทำมาสักเจ็ดแปดปีได้แล้วค่ะ
ฮะเพิ่งจะใหญ่เหรอ
ใหญ่ใช่ยังไม่เจ็ดแปดปีที่แล้วอะค่ะ
จริงป่ะ อ๋อเจ็ดแปดปี
ใช่เราทำมา
ตอนที่บอกตอนแรกมีใครเชื่อไหมว่าฉันจะทำปลาหมอใหญ่ได้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอไม่มีใครเชื่อเลยเขาบอกว่าอะไร
ใช่ เป็นปลาหมอเลี้ยงขาดทุนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นปลาหมอเลี้ยงขาดทุนหมายความว่า
ใช่เพราะว่ามันกินอาหารเยอะแล้วมันไม่ค่อยโตอะไรเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยนี่นี่ตัวเนี้ย
แต่อันนี้คือแค่สี่เดือนถูกไหม
ถ้าถ้า ถ้าเจอไปเจอพันธุ์ไม่ดีก็คือไม่โตเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
สี่เดือนสิบวัน
โอ้ยตัวหนึ่งหนึ่งโล
ค่ะ
โลละร้อยยี่โอ้โห เฮ้ยเยอะจริงสิอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ
สี่เดือนยี่สิบวันนี้ก็จะ
นี่ก้นบ่อก้นบ่อ
อ่าคนบอก
นี่อุ้ยสุดยอดมาก
คนบอก ใช่ถ้าเทียบเทียบกับขนาดมือก็ประมาณเนี้ย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นึกว่าปลานิล
ไหนพี่เราฝ่ามือฝ่ามือวาง
โอ้
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือพี่เขาอีกอ่ะ
อ่า
อ่าพี่หนุ่มฝ่ามือเอาฝ่ามือ
นี่ไง
มาดูพี่หนุ่มก็ได้อ่ะ
นี่ไง
ใหญ่กว่า
ตัวที่พี่หนุ่มจับใหญ่กว่าหน้าพี่หนุ่มอ่ะมีตัวนึงอ่ะ
ใหญ่กว่า เนี่ยขอโทษนะอย่าเพิ่งดิ้นนี่
อ่ะเรามาชั่งดูไหมตัวเนี้ย
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่
อ่ะเรามาชั่งดูค่ะ
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่แปดขีด
เรามาชั่งดู อ่าประมาณได้น่าจะได้ค่ะ
ได้แปดขีด
อ่าอ่าอุ้ยเต็มหน้าเลย ดีดี
เท่าไหร่
เก้าขีด
โอ้โห ก็โลนึงอ่ะ
อ่า อ่า
อุ้ยตัวนั้นเก้าขีด
สุดยอด
ไม่ได้ไปดูแล้ว
แต่ส่วนมากส่วนมากในท้องตลาด ใจเย็นครับใจเย็น
ใช่ส่วนมากของเราก็เห็นแค่ประมาณตัวละสี่ขีดค่ะสามขีดสี่ขีดเนี่ย
ห้าขีด
ใช่สี่ขีดห้าขีด
แบบไหนที่ก็ชอบกินกัน
รุ่นนี้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะให้ดูตัวเล็ก
อันนี้โลได้ไหม
โอ้รุ่นนี้ประมาณนี้ อันนี้โลหนึ่ง
ได้ป่ะ
หูแต่ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าบ่อปลาหมอทั่วไปอีกนะ
ใช่ รุ่นนี้คือตลาดต้องการประมาณนี้ค่ะ
อืมตลาดต้องการสี่ขีดห้าขีด
ใช่ เราก็ทำประมาณนี้ใช่
ตัวนี้มันใหญ่พูด
โอ้อันนี้ใหญ่ไป
โอ้โห
อันนั้นมันจะเกินใช่
ใหญ่โพดอันนี้พ่อบอกใหญ่โพด
ไม่อันนี้ใหญ่ไปเหรอ
ใช่ใหญ่เกินไปค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าผมเอาใหญ่ๆแบบเนี้ยไปปล่อยบ่อธรรมชาติผมมันจะผสมพันธุ์ไหม
มันผสมครับแต่ถ้าเกิดมันมีปลาหมอทอดปลาหมอปลาหมอนาปุ๊บมันก็จะวิ่งไปหาปลาหมอนาก่อน
อ๋อ
คือต้นกำเนิดมันมาจากปลาหมอนา
มันก็จะกลายไปเป็นปลาหมอนา
ใช่
มันจะกลับไปเป็นแบบ
ใช่
ไม่รักดีอื
<laughs> ไม่ไร
ม ไม่รักดีอุตส่าห์ทำให้เป็นแบบไฮโซแล้ว
เออ
ยังจะกลับไปอยู่ตรงนั้นอีก อ๋อ โหสุดยอด
เนาะ
ค่ะ
เฮ้ย แต่ไซส์ที่เขากำลังนิยมกันก็คือไซส์ประมาณนี้
ครับประมาณนี้ใช่ประมาณนี้
อ่าได้ประมาณนี้ค่ะ
นี่นี่นี่กำลังกินเนาะอย่างเงี้ย
ประมาณสี่ขีดห้าขีด
เออแล้วรสชาติล่ะ
ว่าเดี๋ยวไปลองชิมดูค่ะมันก็เนื้อมันจะแน่นๆ
เออเนื้อมันต่างจากปลาหมอบ้านๆทั่วไปยังไงอ่ะ
แล้วก็มัน เนื้อมันจะแน่นกว่าแหละแล้วก็จะมีแบบแทรกมันนิด
อ๋อ นี่คือเนื้อวัวหรือว่าปลา
ๆปลาค่ะ
มีแทรกมันด้วย
มันจะแบบแทรกมันแบบ
โอ้มีแทรกมัน
มันจะเยอะใช่มันมันจะเยอะเลยค่ะ
อ๋อมีมันเยิ้มว่ะเฮ้ย <laughs> นึกว่าเรามาทำไอ้นี่นะวัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออไอ วากิววากิว
วากิว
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 สรุปนี่เรามา
น้องลายน้องลาย
เออเรามาทำวากิวน่องลายอะไรเหรอโหนี่ตัวนี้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 ผมว่าโลนึง
อ่าช่างช่าง
ลองชั่งไหมลองชั่งไหม
อ่ะลองชั่งไหมลองชั่งไหม
อ่าช่างให้หน่อย
ถึงไหม
อันนี้เมนูอะไร
วันนี้เดี๋ยวก่อนปลานี้เราไปย่างมาเนาะ
ใช่ไปย่างมา
ไปย่างน่ากินมากดูสิ โอ้โหตอนจังหวะที่เขากำลังย่างน้ำลายเราก็ไหลไปด้วย
คือน้ำลาย
คือน้ำลายกันว่าเอื้อกเอื้อกเอื้อกแต่มันเป็นตัวใหญ่จริงๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูว่าเป็นเนื้อมันเป็นแทรกมันหรือว่าวากิวเนาะ
อ่ะ
<laughs> อ่ะต่อไปเมนูอะไรครับ
จะเป็นปลาหมอผัดฉ่าค่ะ
ปลาหมอผัดฉ่าอันนี้ก็มีเครื่องผัดฉ่าถูกไหม
อ่าเครื่องผัดฉ่าค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือไอ้กระ
ขิง
กระชาย
ออกกระชายอ่ากระชาย
ใช่กระชาย แล้วก็พริก
อ่า
อ่าแล้วก็พริกไทยแล้วก็พริกแกงค่ะ
อ๋อเราใช้มะเขือใช่ไหมแต่ปลาหมอนี่ก็ปลาหมอเหมือนปลานิลเลยเนาะเนื้อดูดิ
ใช่แล้วมะเขือ
เออเพราะมันตัวใหญ่อ่ะ
อืมอันนี้เอาไปทอดมาก่อนถูกไหม
ใช่ทอดมาก่อนค่ะ
อ่าถึง
กินเนาะ
แล้วกินมากถึงเอามาทำผัดฉ่าได้
ค่ะ
เอองั้นไม่ต้องกินแล้วนะตรงนี้
อุ้ย
ไปกินเลย <laughs> อ่ะมา
โอเค
ลุย
ลุยครับ
เลย
ปกติทำเองไหมอ่ะ
บ้างค่ะ
อืมอะไรนะเชฟเชฟกระทะอะไรนะเขาบอก
เนี่ย จำเป็นเชฟกระทะจำเป็นค่ะ
เทปกระทะจำเป็น อ่า
พริกลงไป
ใส่พริกลงไป
แซ่บไหมคะ
กินได้แซบแซบ
แซ่บเนาะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ไม่เป็นไรเออ บรรยากาศดีๆเนาะอยู่กลางทุ่งนาเลยเนาะ
ใช่
อืม นี่เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนนะพ่อเบื่อยัง ปลาเบื่อยัง ยังอ่ะโอเคแม่เบื่อยังเอาแม่เบื่อ <laughs> อันนี้อันนี้เอานั่งดูเฉยๆก็ได้อันนี้คือแบบเป็นบากิววากิว
อ่า
นี่นี่นี่
ใช่เปิดมาจะเจอมันเลย
นี่วากิว เออเปิดมาจะเจอโอ้ยแต่เนื้อเยอะอยู่นะ
ค่ะ
นี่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 
อ่าเปิดไปจะเจอมัน
อ๋อมันจะไม่เหมือนปลาหมออื่นทั่วไปมันจะเจอมันเลยนี่ไง
มันเยิ้มๆเลยมันเยิ้มๆอืม
นี่ มันจะแทรกไว้นี่ อุ้ยชิ้นใหญ่มาก
อืม
อือหือ
ป๊าด
นี่ ชิ้นใหญ่สุดๆหนึ่งคำพอดีเลย
อืม อืม
อ่ะมา
จิ้ม
น้ำจิ้ม ได้ยินเสียงตรงนั้นก็คือเขาทำส้มตำให้เราอยู่นะอืม นี่นี่นี่ อืม
เป็นไงวากิวไหม
เขาว่ามันแน่น
อืม
อืมอร่อย
อืม
อืม
ปกติตัวเล็กในท้องนามันจะมันๆอันนี้เป็นไง
ไม่ปกติตัวเล็กในท้องนาคือหาเนื้อน้อย
อ๋อ
<laughs> เนื้อมันน้อยมากแต่อันนี้คือเนื้อเยอะ
อืม
แล้วมันก็ทำได้หลายอย่างถูกไหม
ใช่หลายเมนู
สมัยก่อนปลาหมอมันจะไม่มันมันจะทำผลิตภัณฑ์อาหารไปได้เยอะ
อ่าใช่เพราะว่าตัวมันเล็ก
เพราะมันเนื้อน้อย
เพราะตัวมันน้อยแต่นี่พอมันเป็นตัวใหญ่พ่อกินได้เลยพ่อกิน
อ่า
น่ากิน
อันนี้อะไร
อันนี้ก็คือยำ
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
อุ้ย
เนื้อเอามาทำยำได้ก็คือเอาไปทอดแล้วก็ยำ
ใช่ ใช่ทอดแล้วก็ยำ
อืม
ไม่ได้หลายเมนู
อืมอืมอร่อยอ่ะ
ค่ะ
มันเหมือนปลานิลเหมือนกันเนาะ ความที่เป็นเนื้อใหญ่อ่ะ
ค่ะ
อืม ผัดชา อืม เต็มปากเต็มคำ
ค่ะ
จริงมันอร่อยเต็มปากเต็มคำมาก เราแล้วถ้ามีคนอยากจะเลี้ยงทำไงอะครับ
ก็ติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้ค่ะ
ชื่อว่า
อ่าฟาร์มโชคชัยค่ะ
อ๋อใช่มีความเชี่ยวชาญ
ฟาร์มโชคชัยที่เขาเนี่ยเหรอ
ฟาร์มหมอยักษ์ใช่ไม่ใช่ฟาร์มโชคชัยปลาหมอยักษ์
ฟาร์มโชคชัยที่ขายนมนั่นเหรอไม่ใช่อ่ะ
คนละฟาร์มนะที่โชคชัยค่ะ
อืมอืม
ถ้าเป็นฟาร์มโชคชัยเป็นอีกที่หนึงค่ะที่อยู่ที่อ่าปากช่อง
อ่าและอันนี้คืออะไรนะอะไรนะ
มวกเหล็ก อันนี้อยู่อำเภอโชคชัยค่ะเป็นโชคชัยฟาร์มค่ะ
อ๋อ
อ๋อโชคชัยฟาร์มในเพจ
ใช่
TikTok ด้วย
ใช่ค่ะทั้ง
อืม
TikTok ทั้งเพจสองอัน หรือไลน์ก็ได้ค่ะ
รับ เออหรือไลน์ก็ได้
ใช่ทักไลน์มาได้
เบอร์ล่ะ
เบอร์ก็อ่าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดค่ะสามสี่สองเจ็ดหนึ่งสองค่ะโทรมาได้ตลอดเลยค่ะ
อืม โทรได้ตลอดเพราะว่าสามารถรับเป็นตัวน้อยไปก็ได้
ค่ะ
หรือรับเป็นตัวใหญ่ไปขายก็ได้
ค่ะ
เขามารับที่นี่เลยใช่ไหม
อ่ารับที่ที่นี่เลยค่ะที่ฟาร์มได้เลย
อืมมีส่งไหมมีส่งไหม
มีจะส่งค่ะ
อ๋อเหรอมีจัดส่งส่งทั่วประเทศเหรอ
ใช่มี ใช่ส่งทั่ว
ไกลจุดที่ไปส่งคือจังหวัดอะไร
ก็เชียงรายเชียงใหม่ก็ไปหมดเลยค่ะ
โอ้เขาสั่งสองโลนะ
เออไม่สั่งลูกเป็นลูกปลาค่ะถ้าเป็นปลาเนื้อจะยังไม่ได้ส่งค่ะจะจะส่งเป็นลูกปลาให้
อ๋อ อ๋อ ลูกปลาส่วนมากเขาซื้อเป็นแบบกี่พันตัวกี่หมื่นตัวถึงแล้ว
อ๋อเป็นหลักหมื่นเลยค่ะตั้งแต่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นเลยก็
ไอ้ลูกปลาตัวน้อยๆเราขายยังไงอ่ะ
ใช่ มีสองราคาค่ะมีบาทห้าสิบแล้วก็สองบาทค่ะ
อ๋อราคาไม่แรง
ใช่
อ๋อไปขายได้ไปขายได้อย่างน้อยก็ไปเอาไปทำแบบอาชีพ
อ่าค่ะ
ไปต่อยอดชีวิตตัวเองได้
ค่ะ
ดีใจไหมแม่ ดีใจเห็นไหม ได้เงินใช้มั้งไหม เหรอลูกให้เยอะไหม แน่พ่อลูกให้เงินเยอะไหม เยอะแล้วล่ะซื้อทองไปกี่บาทแล้ว นี่
พ่อไม่ชอบคล้อง
<laughs> นี่พ่อชอบอะไรพ่อชอบอะไร หุยเดี๋ยวพ่อชอบพระเหรอโอ้โหย
พ่อบอกว่าไม่กลัวผีอะ
เออมิน่าพ่อบอกไม่กลัวผีไม่ใช่ต้นท้อนะหรอกเพราะว่าพ่อห้อยพระเยอะ โหพ่อองค์ไหนเนี่ยโอ้ยมีตะกรุดด้วย
อันนี้ อุปชานิน
อ่า
อันนี้เขาจะยิงไม่ค่อยแตก
โอ้โห หนังเหนียวคงกระพันเหรอ
ยิงเข้าแต่ไม่แตก
ยิงยิง
ถึงแตกมันก็ผิด พุทธังแก้วข้าธรรมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าสารพัดศัตรูวินาศสันติ
โอ้โห นี่จอมขมังเวทโอ้ยพ่อสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ๋อหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
อันนี้ผมถือมาแต่อายุสิบเจ็ดปี
อุ้ยเหรอ
ข้องไก่ยิงไม่ถูก หลวงปู่ทวด
จริงป่ะ
อ้าวจริงไม่จริงก็ไปคล้องดูสิ
อ่าเราลองคออ่าพ่อมามาพร้อมครับลองคล้องครับเดี๋ยว <laughs> พ่อไม่ให้ด้วยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยพ่อบอกไว้พวกมิ
นี่
มิจฉาชีพ
เงี้ยงปลานี่แทงไม่เข้าเลยใช่ไหมพ่อ
ก็ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่
พุทธ
อาทิตย์จะเข้าเนาะ
อ่าอ่า
แทงยิงไม่ถูก
แล้วเวลาเราเจอคู่อริเราเราต้องท่อง
ก็เคยยิง
คาถาคืออะไรคาถา เวลาเขาจะยิงเราเรามีคาถาไหม
พุทธังองค์พระไตรลักษณ์รักษาตัวกูสารพัดสัตโตวินาศสันติ ธัมมังองค์พระไตรลักษณ์รักษาตัวกูสารพัดสัตโตวินาศสันติ
อ่า
สังฆังองค์พระไตรลักษณ์รักษาตัวกูสารพัดสัตโตวินาศสันติพุทธัสสังปรมังโลเกธัมมัสสังปรมังโลเกสังฆัสสังปรมังโลเกมันคัดเมื่อไรมาไงก็ไม่ถูก
นี่กว่าพ่อจะท่องอ่ะเขากลับบ้านไปแล้วนะนะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเป็นของแคล้วคลาด
ขอจากดีแล้วพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดโอ้โหสุดยอด
อันนี้ สังฆังแคล้วคลาด
ติดตามอนุวัตจัดให้สู้แล้วรวยแล้วช่วย support โซเชียลช่องจริงด้วยนะครับบ้านฟ้าอนุวัตจัดให้บ้านแดงอนุวัตจัดให้บ้านดำอนุวัต TikTok และบ้านชมพูอนุวัตสี่เก้าสี่เก้า inbox งานโฆษณาและ tie-in ได้ครับ